อ๋อนี่ Philips แล้ว Philips อันนี้เป็น sub ใช่ไหมฮะ
ตัวนั้นเป็น sub ครับ
แล้วลำโพงลูกมันอยู่ไหนไม่รู้
ลำโพงเนี่ยจะมีเนี่ย คู่นี้กับในนั้นสามใบ
อ๋ออันนี้เหรอไอ้ tower นี่เหรอ
ใช่ครับ
กับนี่เหรอ
ครับแล้วก็มีลำโพงเล็กสามลูก
อันนี้มีเครื่องเล่นด้วย
มีเครื่องเล่นด้วยครับ
เครื่องเล่น
แล้วก็ ลูกอยู่สามลูก
อ๋อ ลูกนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มี sub นี้อันนี้พี่ขายชุดเท่าไหร่ดิ
ตัวนี้ขายอยู่พันสองครับ
ฮะ
ใช้ได้นะพันสอง
พันสอง
ครับผมใช้ได้เลย
พันสองคือ Philips รวมทั้งสองที่มีห้าลูกนี้เครื่องเล่นด้วย
เครื่องเล่นด้วยครับ
โอ้โหเครื่องเล่นมันเล่นได้ไหมเนี่ย
เล่นได้ครับ
สนใจไหมพันสอง นี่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 โอ้ไม่เป็นไรครับ
เปิดให้ฟังได้นะ เพราะความจริงลูกค้าลูกค้าฟังแล้วเอาแล้วแต่ว่าใส่ถุงแล้วแล้วลูกค้าเดินไปไหนก็ไม่รู้
กด กดตังค์แล้วตังค์ไม่ออก
แล้วหายไปเลย
<laughs> กดตังค์ตังค์ไม่ออก
ของฟิลิปอะครับ
โอ้ยตายแล้วพันสอง
พันสอง ตัวนี้พันสอง นั่นเลยครับ
อันนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย
วิทยุใช้ได้แต่ว่า เทปมันติด
อ๋อเรียบร้อยรอเจ้าของมา
เทปกดไม่ออก
เหรอ
อ๋อนี่
ห่อเรียบร้อยเจ้าเจ้าของไปกดตังค์ตังค์ไม่ออก
คือมันมีไอ้เนี่ยตัวเทปมันคาอยู่ข้างใน
พอดี ถูกถูกกินบัตร <laughs> ฮะอ๋อเดี๋ยวเขามานะเนี่ยแล้วพี่แต่เขาไปตอนไหนนี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่เบิร์ต
ต่อวิทยุใช้ได้ครับผม
อันนี้อันนี้
เขาเมื่อกี้ป่ะตอนเช้าเหรอหรือว่าไง
อันนี้ชุดมันนี่เลยนะ
ช่วงเช้าครับช่วงเช้า
เขาอาจจะไปกดตังค์อยู่มั้งหรือเปล่าหรือไง พี่
ยังไม่ทราบเหมือนกันเลย
เกิดเขามาแล้วเรียบร้อยนะ
ชุดนี้เท่าไรครับเนี่ย
ขายอยู่สามร้อยครับ
เบอร์โทรพี่ขออีกทีเบอร์โทร
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
สองสามสามห้า
สองสามสามห้านะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เหมือนเดิมเพราะว่าบางที
ครับผม ครับผมครับผม
ดูคลิปนี้ไม่ได้ดูคลิปอื่น เนาะเผื่อถ้าเกิดใครสนใจเนาะเข้ามาดูเนี่ยผมโห
ใช่
แต่มีคนเอาแล้วอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมาเอาหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
เขาไปนานยังกี่ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงกว่าแล้ว
เขาไปหาตังค์อยู่มั้ง ผมว่าเขาห่อไว้อย่างดีแล้วล่ะ
วันอังคาร
พันสองเนี่ย
ขายทุกวันอังคาร
อังคารกับพุธนะฮะสองวัน
อังคารพุธอ้าวเอาเป็นวันพุธด้วยเหรอด้วยเหรอ
วันวันนี้วันพุธไง
เพราะทุกทีผมผมมาวันอังคารนี่พี่
วันนี้มัน
วันอังคารจะเป็นพวกแบบโทรศัพท์มือถือพวกเบตเตอร์เล็ต
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นวันพุธเนี่ยจะเป็นเครื่องเสียง
วันวันวันอังคารเนี่ยชัวร์ แต่แต่วันพุธเนี่ยถ้าโชคดีเจอ
เหรอ
รู้ป่ะผมบางทีผมมาหลายพุธแล้วไม่เจอเลย
ต้องมาเช้าด้วยนะทุกครั้งอ่ะถ้าพี่มาสายไม่เจอไม่ได้ของของเขากวาดไปหมดแล้วเรียบร้อยจริงนี่ผมมาเอาดีวีดีกับแกในเครื่องหนึ่งเนี่ย
ใช่ใช่ ของหมด ไม่เหลือ นี่ ใช่ต้อง
กว่าจะได้ต้องมาก่อนมาเลือกก่อน
ไม่ต้องล็อกขอขอเบอร์โทรสิผมผมลงเบอร์โทรไว้ให้เลยนะ
อ๋อ
คือต้องโทรมาล็อกเลยใช่ไหมพี่
ต้องเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้างอะ
อืม
วันนี้จะลงอะไรบ้าง
ใช่
เพราะมัน
แต่แต่ของพี่แกโอเคเลยอะ
นี่จะมีพี่เขามาเหมาไปไงมันก็เลยนั่น พี่ต้องมาก่อนไม่งั้นพี่ไม่ได้
คนที่เหมานี่เขาเหมาไปขายหรือเปล่าเนี่ย
เหมาไปขายครับ
นะ
ซื้อไปขาย
น่าจะเหมาไปขายตามตลาดนัดเนาะ ผมว่าโอเคเลย
ไอ้นี่ชุดนี้มันของไอ้ตัวนี้ไม่เหรอ
ได้ครับ
ใช่ไหมทั้งหมดนี้
ทั้งหมดครับ
ต้องที่นี่ขายเท่าไหร่
ขายคนสองครับ ใช้ได้นะ
ก็ได้หมดเลยเหรอ
ใช้ได้หมดเลยครับพอดีลูกค้าเขาเอาแล้วเขาไปกดตังค์แล้วเขายังไม่มา
นี่หรอ
ชั่วโมงกว่าแล้ว
กว่า
แถวนี้ เอ ที เอ็ม มันน็อกไงแบบว่ากดแล้วตู้นี้ไม่ได้ไม่ได้ก็เลยไปต่อ
อ๋อมีนี่แล้วก็นี่นี่
เดี๋ยว ขายคนอื่นแล้วเขามาเอานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถุงสองตัว มันตัวเล็กไงอยู่ในถุงอะสองตัว
มีเครื่องเล่นด้วยอ่ะนี่เครื่องเล่นเป็นดี
เครื่องเล่น
วี ดี ใช่ไหม
ไม่
เครื่องเล่น
หรือว่า
พี่ต้องมันต้องมีเพราะว่าถ้าพี่ไม่มีมันเป็นชุดมันไงนี่ไง
ดีวีดีครับ เครื่องเล่นดีวีดี
แจ็คแจ็คเสียบไง
แล้วก็ลูก
เครื่องเล่นเล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้ครับปกติปกติ
ดี วี ดี
ดีวีดีอ่านครับอ่าน
ไม่ใช่บูเล
ไม่ใช่บูไม่ใช่บุรีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของฟิลิปเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับของฟิลิปเลย
เป็นเด็กพี่
แล้วก็ลำโพง
ลำโพงสองตัว
แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดสมมุติว่าใครดูคลิป
ลำโพงห้าโต
ใครดูคลิปแล้วมาไม่ทันพี่ก็มีของอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่า มาดูแล้วจะเอาตัวนี้
นี่ด้วยตรงนี้ด้วย
อาจจะไม่ได้นะเพราะว่า
อาจจะมารอบหน้าจะมีของที่
มารอบหน้าก็อาจจะมีตัวดีกว่านี้
อ่าฮะ
เหลือเจ็ดร้อย <laughs> นะครับตรงนี้นะฮะ อยู่ตรอกครุฑนะฮะก็คงรู้จักกันแล้วเนาะผมทำไปหลายคลิปแล้วนะฮะวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะฮะ นี่ฮะตรอกครุฑตรงนี้ อาคารเหลืองๆเนี่ยฮะเดินตรงเข้ามาเลย ขายทุกวันอังคารกับพุธเนาะ แต่ถ้าเกิดของไม่มีก็ไม่ได้มานะฮะบางทีบางทีของหมดเนาะ ของหมดหาไม่ทัน หาไม่ทันก็อาจจะไม่ได้มานะครับ เนี่ยเพาะ ตัวนี้
วันพุธวันพุธเหรอ
พฤหัสกับพุธ เสียงดีนะ เสียงดีนะ
ใช่ใช่
เนี่ย
ฟัง
เนี่ยวอลลุ่มยังใช้ได้อยู่เลย เนี่ย
เดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไร
อันนี้เสียบหูฟัง
เสียบหูฟังอ๋อ
อ่าใช้หูฟังได้ด้วย มาเปิดสวิตช์เปิดปิดอยู่นี้ด้วยนะฮะเนี่ย เห็นปะนี่ต่อโทรศัพท์นะฮะ ห้าร้อยเองนะ
เออผม อยากได้เลยดีนะ
ขอเบอร์โทรแกไว้ด้วยนะ
ครับผม
เพราะว่าบางทีคนดูคลิปแล้วก็อาจจะโทรมาจอง <laughs> โทรมาสั่ง
หูฟัง
เนี่ย เอาฝากช่องหน่อยนะช่องอะไรอิด
Is Like Me ครับ
อิดไลมี เริ่มเริ่มมาทำเครื่องเสียงแล้วใช่ป่ะ
Is Like Me ใช่ครับเครื่องเสียง
จะถ้าเกิดเข้าไปในหน้าเพจก็จะเห็นมี
เป็นรูปเครื่องเสียงนะครับ
เยอะเลยเนาะ
ใช่ครับก็มีทั้งมีเสียงเพลงมี sound มี มี
มีเห็นเห็นบอกไปดูหนังกลางแปลงด้วยเครื่องเสียงหนังกลางแปลงอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
ใช่ มีมีเวทีมีอ่ารถแห่ถ้าถ้า
เหรอเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับมี
คือเห็นที่ไหนถ่ายหมด
ไป
อ่าถ้าใครถ้าใครที่ชอบเนาะใครที่ชอบเครื่องเสียงก็มาชมได้นะ It's Like Me ฮะฉันชอบเครื่องเสียงนะ
ทุกที่ก็ก็เจอตรงนั้นครับ ครับ ครับผม ใช่
เดินตลาดด้วย
ใช่เดินตลาดด้วยเครื่องเสียงเลย
อ่าแล้วก็ไปถ่ายบ้านหม้อมาหลายคลิปแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะฮะอยากรู้เครื่องเสียงดูเพลินๆนะฮะ
อัปเดตอัปเดต
ก็เลยพาเพื่อนมาเดินดูนะครับผม โอเคครับผมติด
อ่า